สวัสดีครับทุกคนใช่นะฮะผมเดินออกไปนอกบ้านใช่เดินออกไปนอกบ้านเปิดประตูออกไปแล้วก็เจองูมองหน้ากูแล้วก็เลื้อยใช่แล้วมันก็เลื้อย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 ผมก็ตามล่ามันไปผมก็ไปดูมันแล้วมันก็เข้าไปในกองฟืนใช่ผมก็ดูมันใช่แม่ก็ดูมันผมก็ดูมันแล้วดูมันไปสักแต่เราก็ไม่ดูมันแล้วเราก็ไปกินข้าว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 จากนั้นก็ไปกวาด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 ใบไม้ข้างล่างใบไม้ใช่กวาดขึ้นกองกองกองแล้วก็ขึ้นมาข้างบนแล้วก็มานั่งอัดคลิป Story of a